สวัสดีครับอยู่กับผมปาโจนะครับหลังจากที่หายไป2วันนะครับก็ไปเที่ยวเกาะล้านมานะแล้วก็ไม่ได้เข้า Free Fire มาตั้ง 2-3 วันเลยก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับกิจกรรมนี้ครับผมตำนานอสูรพิษนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับตั้งแต่วันที่16ถึงวันที่22กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนละกันอีกกิจกรรมผมแรบบิทกระต่ายหมายฟันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีชุดกระต่ายหมายฟันนี้นะครับก็ไปเปิดได้ที่โกโลกี้รอยัลนะครับก็ตั้งแต่วันที่17กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่19นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีนะแต่ผมมีหมดแล้วเพราะว่าไม่มีอันไหนที่ผมไม่มีหรอก <laughs> แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะครับ Infinity แห่งรักนะครับใจกันตักนะครับพร้อมรับไอเทมแห่งรักนะครับผมตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่21กุมภาพันธ์นะครับก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าว่าเริ่มจากกิจกรรมนี้กันนะตำนานอสรพิษกันก็โหยไอวอลแล้วก็มีระเบิด The Biker วิธีการเล่นก็น่าจะมันมีแบบ1ครั้ง20เพชรนะครับแล้วก็10ครั้ง180เพชรแล้วก็50เพชร1ครั้งนะครับอันนี้มันจะเป็นแบบพิเศษน่าจะมีโอกาสได้มากขึ้นเดี๋ยวเราลองแบบธรรมดาก่อนดีกว่า10ครั้งก่อนแล้วกัน โอ้ได้99เพชรด้วย ได้ไหม เฮ้ย เหมือนว่าถ้าเราจะเปิดตามจำนวนที่เขาให้มาเราก็จะได้ของตรงนี้เลยนะตรงแถบขวามือนะครับตามจำนวนเลย ยังไม่ได้เลยอ่ะ ผมได้นี่มาละ ผมได้กล่องศพอันนี้มาละแต่ยังไม่ได้นี่เลยอ่ะไอวอลกับไบเกอร์ ได้อีกอันหนึ่งละ59เพชรไหนเรามาลองแบบพิเศษกันบ้างดีกว่า โอเค กดอีก ไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่ได้ว่ะลองแบบ10ครั้งเนี่ยเอ้ยได้เลยโอ้โหผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ดวงว่ะโอเคผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ดวงแหละทุกคนเดี๋ยวเราต้องเอาไอวอลมาให้ได้นะครับเปิดไปเลยผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ดวงว่ะ เนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ดวงละ เปิด10ครั้งมันมีโอกาสมากกว่าไง ไอวอลจ๋าไอวอลออกมาสิจ้า ได้แล้วสวยครับโอเคผมได้ครบละ very good โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวผมรับของนี้ด้วย เรียบร้อยเสร็จไปเดี๋ยวเราไปอีกกิจกรรมหนึ่งกันดีกว่า อันนี้นะครับชุดนี้ผมมีแล้วอ่ะสีส้มผมไม่มีผมมีอย่างอื่นมาละไม่เอาอ่ะอันนี้ผมเปิดไปละไม่อยากได้ Infinity บ้างดีกว่าปะกิจกรรมนี้ผม Infinity แห่งรักก็เหมือนว่าเขาให้เลือกรางวัล2อย่างที่ท่านไม่ต้องการเอาเป็นอันนี้แล้วกันที่เราไม่ต้องการถ้าดอกไม้แล้วกัน อันนี้น่าจะหมุนตามเดิมนะครับครั้งแรก19เพชร ครั้งที่2ก็49เพชร ครั้งที่3ก็99เพชรน่าจะไล่ไปเรื่อยๆ เหมือนจะไล่ไปเรื่อยๆนะผมอยากได้มีด อย่างอื่นผมไม่ค่อยอยากได้ อยากได้มีดมากกว่า โอ้ย อันนี้ก็เท่ดี เอามีด ต้องใส่น่าจะหมดเยอะเลยจากสองละ น่าได้ชุดก่อนเฉยเลย ชุดนี้น่ารักดีนะ โอเคได้มีดละอยากได้มีดโอเคครับแล้วก็เราไปอีกกิจกรรมหนึ่งดีกว่านี่ชุดนี้เท่อยากได้ผมว่าสีน้ำเงินเท่กว่าว่ะสีแดงรู้สึกว่ามันแบบเฉยๆอ่ะผมชอบสีเนี้ยสีนี้สวยมากทุกคนชอบสีไหนกันอะมันมีหมดสีนะครับแต่ผมชอบอันนี้หมายเลขอะไรอ่ะอันนี้หมายเลข7อ๋ออันนี้หมายเลข2เอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเปิดกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเปิดคลิปหน้าแล้วกันโอเคปะเดี๋ยวลองไปดูของที่ได้มากันไม่มีสีชมพู yellow ยังเฟี้ยวได้ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนกระเป๋ากัน มาไปเล่นสีกันดีกว่า ไม่เล่นสีนานละเดี๋ยวนี้ไม่มีอ๋อนี่ไงสีจัดอันดับกดสุ่มไปเลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปเปิดชุดไอ้นั่นใหม่แล้วกันนะครับทุกคนขอลองชุดนี้หน่อย Infinity อ้าวทำไมมาคนเดียววะเพื่อนเราไปไหนหมดอะ ผมไม่ได้เล่นสีนานแล้วอะ ไม่จับนานละ เอ้ย เรียบร้อยเข้าหัวไปได้อยู่ มันอยู่นู่น มันถมซ้ายกัน อะไรกันนี่เหรอ นี่ไม่นอน What? นี่แน่เลยนะนี่เดี๋ยวนี้ล่าไม่ขึ้นเฉยเลยสงสัยล่าผิดเดี๋ยวนี้ล่าไม่ค่อยขึ้นหัวเลย ทำไม เราไปรีเสิร์ช เดี๋ยวรอบหน้าลองเล่นปืนนี่กันปะลูกซองใหม่อยากเอาลูกซองใหม่เล่นอ่ะผมลองไปเล่นในโหมดธรรมดามาแล้วโหมดเก็บแรงอ่ะโคตรมันกดรัวๆเลยไม่เหมือนลูกซองอันอื่นอ่ะอันอื่นมันก็กดทีนัดใช่ป่ะลูกซองนี้แบบกดรัวๆอ่ะกด ครั้งเดียวลูกกระสุนออกเรื่อยๆอ่ะ โอ้ไม่ดึงไม่เข้า โอ้โห นี่ไม่ได้หัวใช้ไรลากหัวไม่ขึ้น อัดตัวแม่งเลย นี่แน่เข้าหัวไปดิ อุ๊ยโอ้ my god เพราะว่าดอกนี้เข้าหัวแน่เลย อ้าวเรียบร้อยสวยเพื่อน ไอ้ฝั่งข้ามไปดิงหัวเก่งเหมือนกันเว้ยตอนแรกก็มีแค่เราไอ้แม่มันร้ายเหมือนกันนะเนี่ยมาเดี๋ยวไปลองลูกซองใหม่ดีกว่าเอาลูกซองใหม่ไปงัดหัวกันดีกว่า ชุดนี้สวยดีนะ เสียดายไม่ซองกระเป๋าถ้าซองกระเป๋าเนี่ยเฟี้ยวเลยอะ ลองดูหน่อยนะครับว่าลูกซองนี้งัดหัวไงปะ อ๋อ อย่างรัว งงเลย งงเลยอย่างเงี้ยบอกเลยมีงง งงงงบอกเลยงงแตกผมเมื่อกี้ยังมันอะ รัวจัด อีกหน่อยผมว่าเดี๋ยวเขาน่าจะเอา skin มาขายแน่เลย ถ้า skin มาขายนี่บอกเลย แต่ปืนแบบปืนมันมึนรวยแล้วเอา damage มาน่าจะดีนะ ถ้าบวก damage บวกแม่นยำโอเคเลย โอ้โห อุ้ยโอ้โหยิงไม่ทัน ชิบหายแล้วเพื่อน ความหวังอยู่ที่เพื่อนละ โอ้โหเพื่อน เพื่อนไม่รักเลยอ่ะเพื่อนไม่วิ่งมาช่วยเลยอ่ะ ไปก็แล้วข้างหลังเพื่อน อ้าวคนนี้ไม่อยู่อ่ะโทรเกมนี่ว่ะอ๋อ เอาเพื่อนขวามือเพื่อนไปไหนมาเนี่ยเอาเพื่อนเอามาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เอา นี่ทีมผมมึนขนาดนี้เลย เดี๋ยวเล่นแล้วเหนื่อยใจว่ะมึนจัด <laughs> อย่างมึน เรียบร้อย มึนกับการชนะ งงแตกเลย ไปเปิดปืนดีกว่าทีมผมมึนจัด ไหนเดี๋ยวขอดูกันนะว่ามีปืนอะไรมาใหม่บ้าง ไปที่ร้านค้า โอ้ย โอ้ ทำไมผมไม่รู้กระบอกนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมเปิดกระบอกนี้กันงั้นก่อนไป บวกความแม่นยำ แถมเป็นสีทองด้วย โอ้ไม่ได้วะ เชิญนะไม่ได้ช้า เรียบร้อยได้ถาวรละ สวยครับ โอเค ใส่แอลวอลใหม่ก่อน เมื่อกี้ปืนพัดมาอยู่ไหน โอเค เฮ้ยผมมีกระบอกสีแดงนี่ผมเอานี้ดีกว่า โอเคครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวปืนกระบอกเมื่อกี้กับชุดใหม่แล้วกันชุดในตู้ลัคกี้โรโยนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาเปิดคลิปหน้าแล้วกันโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมเจอกันบาย สวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo TV ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV มารับชมโจที่ live stream ด้วยนะครับผม
Never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.